สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ เอาผิดต๊อดปิติ ฐานโพสต์วัคซีนผสมน้ำ ศรีสุวรรณร้องปอท.เอาผิดต๊อดปิติ วันที่ 13 สิงหาคม 64 เวลา 10 นาฬิกา ที่บก.ปอท.นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจโทธีรพุทธ สุขชัย และร้อยตำรวจเอกฐานันดร สาสูงเนิน รองสว.สอบสวน กก.3 บก.ปอท.แจ้งความเอาผิดต๊อดปิติ กรณีโพสต์ข้อมูลเท็จ วัคซีนผสมน้ำ มีด้วยหรือ นายศรีสุวรรณเปิดเผยว่า ตามที่นายปิติ ภิรมย์ภักดีหรือต๊อด ทายาทเครือสิงห์ ได้โพสต์เฟซบุ๊กตำหนิการจัดสรรวัคซีนของรัฐบาล เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้ การโพสต์ข้อความได้ระบุว่า ผมว่าจะไม่ลงแล้วนะ แต่สงสารคนไทย ศบค.พูดชัดว่าวัคซีนทำให้จำนวนคนเสียชีวิตลดลง แล้วทำไมถึงเลื่อน ทำไมถึงฉีดไม่ได้ตามเป้า วัคซีนหายไปไหน รักกันมากๆหน่อยสิ เตือนไว้ก่อน ด่ามา ด่ากลับ หมดความอดทนแล้วเหมือนกัน ไม่ต้องชื่นชม หรือมาซื้อของบริษัทผม ผมแค่ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งที่อยากจะเห็นสิ่งที่ดีขึ้น อีกทั้งยังแสดงความคิดเห็นในการโพสต์ดังกล่าวอีกว่า ผมหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่ไม่เลย เลวลงทุกวัน ผมก็รู้จักนักการเมืองอยู่เยอะ พวกเขาก็น่าจะรู้จักผมบ้าง ผมไม่ได้ท้าทายนะครับ แต่ถ้าผมมา ผมก็เอา และด่านหน้าต้องจับฉลากเพื่อจะได้ฉีด บางโรงพยาบาลใช้วิธีผสมน้ำเพื่อให้ครบคน ผมขอสละตัวเองเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาครับ และเมื่อผมเอาจริง ก็คือเอาจริง การโพสต์ข้อความดังกล่าวมีสื่อมวลชน และสื่อสังคมออนไลน์ได้นำไปเผยแพร่อย่างมากมาย ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน และเป็นที่สงสัยกันมากว่า วัคซีนที่แพทย์พยาบาลกำลังฉีดให้กับประชาชน เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 อยู่ในขณะนี้นั้น มีการผสมน้ำในบางโรงพยาบาลเพื่อฉีดให้กับประชาชนได้ด้วยหรือ การโพสต์ข้อความดังกล่าว มีเจตนาอื่นหรือไม่ประการใด หรือเป็นเพียงแค่การเอามัน เพื่อให้ประชาชนชื่นชมตนเองว่ามีความห่วงใยชาวบ้านเท่านั้น หรือถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นจริง ขอให้เปิดเผยออกมาว่ามีโรงพยาบาลแห่งใดใช้วิธีการฉีดดังกล่าว กรณีดังกล่าวสังคมไทยคงไม่เอามันด้วย เพราะเป็นการโพสต์หรือนำเข้าข้อความสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ อันก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน และอาจเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะ ความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ อันเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ 2550 แก้ไขปี 2560 มาตรา 14 วงเล็บ 2 ซึ่งต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ด้วยเหตุดังกล่าว สมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย จึงต้องนำความไปร้องต่อกองบังคับการปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ปอท เพื่อแจ้งความเอาผิดตามครรลองของกฎหมาย ต่อนายต๊อดปิติ เพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างในสังคมต่อไป แม้จะเป็นคนดังคนเด่น คนรวย และใหญ่แค่ไหน ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน เบื้องต้นพนักงานสอบสวนรับเรื่องไว้ รายงานผู้บังคับบัญชาเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtoday.com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ